สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาอีกแล้วนะทุกคนค่ะ มาอีกแล้วนะคะ สะใภ้สโลวาเกียในชนบท เดี๋ยววันนี้นะคะ บรรยากาศก็เหมือนเดิม ท้องฟ้าอึมครึมทุกคนค่ะนะคะ เมื่อวานเราพาทุกคนเดินไปอีกทาง ทางนู้นนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินมาฝั่งทางนี้นะคะ เราจะไปซื้อไอติมกินกันทุกคนค่ะนะคะ อาจจะไลฟ์ไม่นานหรอกเพราะว่าไอติมนะคะ ร้านไอติมเดินตรงไปเลี้ยวขวานะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เฮานำเด้อทุกท่านขานะคะ สัญญาณดีไหมเอ่ยทุกคน สัญญาณชัดไหม ภาพเบลอภาพแตก เสียงสะดุดไหมเอ่ย บอกกันได้นะคะ บอกกันได้เด้อทุกคนขานะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียนะคะ ที่นี่ 6 โมงเย็นแล้วนะทุกท่านค่ะ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ พาทุกท่านมาดูนะคะ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านของเราอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ 1ไลค์ของท่านนะคะทำให้ AI ดันช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์ให้รางวัลเราด้วยทุกคนค่ะนะคะ <laughs> ไซบีเรียน นะเยี่ยวให้เห็นอีก ทุกคนค่ะ สัญญาณมันชัดไหมคะทุกคนค่ะนะคะ สัญญาณมันชัดดีไหมเอ่ย ฝากกดติดตามเราด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เราอยู่ เมื่อวันก่อนเราพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็พามาอีกทางหนึ่งนะคะ ทางนี้มันจะเป็นทางไปถนนใหญ่ทุกคนค่ะนะคะ นี่ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศทุกคนค่ะนะคะ ท้องฟ้าครึ้มนะคะ เมฆครึ้ม วันนี้ฝนตกนะคะ ช่วงเช้าๆ อากาศก็เลยเป็นหนาวเย็นนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นหนาวเย็นนะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกคน สัญญาณมันดีไหมเอ่ย สัญญาณมันขาดๆเกินๆไหมเอ่ยทุกคนค่ะนะคะ เรากำลังจะไปซื้อไอติมเด้อนะคะ มามามาเดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินไอติมกันนะคะ นี่แหละกินไอติมตอน6 โมงเย็นนี่แหละทุกคนค่ะนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางไปถนนใหญ่นะคะ ทางนี้นะคะ เป็นทางไปถนนใหญ่นะคะ
Však má koníčko, však to je super. Hej. Hej.
ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่วงเย็นๆเห็นไหมช่วงเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายพาลูกพาเต้า พาครอบครัวออกมาเดินเล่นนะคะทุกคนค่ะ บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้นะคะ สร้างบ้านก็จะสร้างคล้ายๆกันทุกคนนะคะ สร้างบ้านก็จะสร้างคล้ายๆกัน ทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อทุกคนค่ะนะคะ กดไลค์ให้เฮาหน่อยนะคะ ถ้ากดไลค์อะเผื่อ AI มันจะดัน ให้คนมองเห็นช่องเรามากขึ้นนะคะ เราจะได้แบบว่าขยันทำมาหากินมากขึ้นทุกคนค่ะ วันหนึ่งเราไลฟ์ 2-3 รอบนะคะ เพราะว่าเผื่อ AI เขาจะดันคลิปเราให้มันแบบ จั่งใดอะ ให้คนเห็นนะคะ ปกติก็คนเบิ่งน้อยทุกคนขานะคะ อยากได้ยอดสะสม 4,000 ชั่วโมงนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ ไลฟ์สดจากสโลวาเกียเด้อนะคะ เผื่อคนมาที่หลังจะไม่รู้นะทุกคนขานะคะ จากสโลวาเกียนะคะ วันนี้ ตอนนี้นะคะ 6 โมงเย็นแล้ว Darling close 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 ว่าจะมาซื้อไอติมทุกคนค่ะ <laughs> นี่แหละบรรยากาศครึ้มๆนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พากันจะมาซื้อไอติม แต่ว่าร้านไอติมปิดนะคะ เห็นไหม เห็นตรงต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้นไหมคะ นั่นแหละร้านไอติมนะทุกคนค่ะนะคะ ร้านปิดทุกคนค่ะนะคะ ร้านปิดนะคะ ดอกไม้นี่สวยจังเลย นี่ เห็นดอกไม้ไหม ไอติมปิดซะแล้ว ไอติมปิดซะแล้ว ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ร้านไอติมเขาจะไม่เปิดทุกคนนะคะ สงสัยร้านไอติมตรงนี้ 6 โมงเย็นเขาก็เริ่มปิดแล้วมั้งเนี่ย ไม่เห็นเปิดเลยนะคะ ตอนเรามาอยู่นี่เราก็ตกใจ เอ้ย เราก็แปลกใจทุกคนค่ะ เราคิดว่าร้านขายไอติมอะก็คือแบบจะขายตลอด จะเปิดขายตลอดเหมือนที่ไทยนะคะ แต่ที่นี่คือไม่นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหิมะนะคะ เขาก็จะปิดทุกคน เขาจะมาขายเฉพาะช่วงฤดูร้อนนะคะ นะคะ ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปลีดเดอร์กัน ไปลีดเดอร์นะคะ ลีดเดอร์ก็เป็นห้างทุกคนค่ะ ลีดเดอร์ก็เป็นห้างเหมือนห้างที่ไทยเราทุกคนค่ะนะคะ เราจะเดิน ห้างก็จะคล้ายๆห้างที่ไทยแล้วทุกคนค่ะ store ก็จะเหมือนพวกบิ๊กซอกบิ๊กซีโลตงโลตัสแบบนั้นทุกคนนะคะ ไป นู่นภูเขาทุกคนค่ะ เห็นภูเขาไหม ฉันซูมก่อนให้เห็นภูเขาก่อน นู่นภูเขา เออ นะคะ ซูมได้อยู่ นั่นจะเป็นภูเขาทุกคนค่ะ ล้อมรอบด้วยภูเขานะทุกคนนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ What to
Gaštan.
Eating? Eating? Go with me.
You home. You open, you cook.
No.
Gaštan.
You not chip meat.
No this.
นางเก็บผลนี้มาให้นะคะ แล้วนางบอกว่าให้เอาไป เอามีดไปผ่าอยู่บ้านทุกคนค่ะ เอามีดไปผ่าเบิ่งอยู่เรือนนะคะ ฉันอยากรู้ว่าเป็นอิหยังทุกคนค่ะนะคะ นางว่าห้ามกัด นางว่าจั่งซี้นะคะ เอา แสดงว่ามันก็กินไม่ได้ เป็นคือจั่งผลหยังจักอย่างทุกคนค่ะ เบิ่งดูนะคะ ไป เราจะไปลีดเดอร์กัน
No, close.
Yes นี่เป็นร้านไอติมนะคะทุกคนค่ะ ร้านไอติมปิดแล้วนะคะ ร้านไอติมปิดแล้ว
Nie.
อันเนี้ยก็จะเป็นแบบ อ้าว เป็นคอนโดในเมืองทุกคนค่ะ เป็นคอนโดนะคะ ถ้าเป็นที่นี่เขาก็จะเรียกอะไร เรียกบ้านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลศรี ใช่จ้า สโลวาเกียอยู่ในยุโรปนะคะ เป็นยุโรปกลางค่ะพี่พลศรีค่ะ พี่พลศรีสัญญาหนูชัดไหมคะ สัญญาหนูชัดบ้างไหมพี่พลศรีคะ ถ้ามัน สวัสดีค่ะคุณฟลอริน บ่แม่น มันเป็นคือจั่งหมากอิหยังนี่ บ่รู้คือกัน นะคะ นางว่า เอาไปผ่าอยู่เรือน เบิ่งข้างในนางว่าจั่งซี้ทุกคนค่ะนะคะ ฉันว่าฉันสิกัดเบิ่งก็ เขาว่าบ่ให้กัด <chuckles> เสียงชัดแต่ภาพเบลอใช่ไหมคะพี่ขา ภาพหนูเบลอใช่ไหม ถ้าภาพเบลอก็คือแบบ กลัวคนจะไม่ตาม เอ๊ย กลัวคนจะแบบจะเบื่อนะ ถ้าภาพเบลอ ย้านคนหนีทุกคนขานะคะ นี่แหละอินเทอร์เน็ตบ้านเขามันไม่ค่อยดีทุกท่านขานะคะ เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ก็พอดูได้ใช่ไหม <chuckles> เห็นทุกคนดูกันไม่มีแบบ <tsk> ว่า ทักบอกจั่งซี้นะ มันคงจะชัดอยู่เนาะ นะคะทุกคน เนี่ยคอนโด คอนดอกคอนโด หรือบ้านนะคะ เขาก็เหมือนที่ไทยเลยทุกคนขานะคะ เหมือนที่ไทย แต่ว่าข้างในเขาอะ เขารู้จักแบบ ยกเลิกปลากระป๋อง ยกเลิกปลากระป๋อง <chuckles> สวัสดีค่ะ คุณอดัมสิริ อิหยังน้อ คือยกเลิกปลากระป๋องเนาะบัดนี้เนาะ เป็นจั่งใดคือว่ายกเลิกปลากระป๋อง ได้อยู่เนาะ ภาพไม่ค่อยชัดแต่พอดูได้ อ๋อ ขอบพระคุณค่ะ หนูนึกภาพออกเลยว่าเป็นภาพเป็นยังไงนะคะ ภาพมันจะแตกเบลอๆหน่อย นึกภาพออกเลยนะคะ ไอ้บ้านเขาน่ะคอนโดเขาอย่างงี้ทุกคนค่ะเข้าไปข้างในเขาแบบมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่เขาอะจะรู้จักแบบ แบ่งที่แบ่งทางทุกคนค่ะห้องน้ำห้องครัว ห้องรับแขกห้องนอนแบบว่า เป็นจัดเป็นสัดเป็นส่วนดีนะทุกคนเออเป็นสัดเป็นส่วนดีทุกคนขานะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ทุกคนค่ะนี่เป็นโบสถ์คริสต์นะคะโบสถ์คริสต์นี่โบสถ์คริสต์นะคะ แม่นมันบ่แจ่มมันบ่แจ่มอีหลีมันบ่แจ่มภาพไม่แจ่ม เป็นเบลอๆนี่แหละสัญญาณไม่ดีฉันก็ไม่ค่อยอยากจะลงไลฟ์นะเอ๊ยไม่อยากจะไลฟ์แต่ก็ สัญญากับ ท่านผู้ชมไว้ว่า เดี๋ยว5-6โมงเย็นนะคะ <chuckles> จะพาทุกคนมาเดินดูธรรมชาตินะคะนี่แหละ ไลฟ์พอ ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศบ้านเมืองเขา นะคะ พอได้สะสมชั่วโมงไปทุกคนค่ะ นี่โบสถ์เขานะคะโบสถ์เขา เดี๋ยวยิ่งถ้ายิ่งเข้าไปในห้างทุกคนค่ะ ภาพยิ่งไม่ชัดเลยนะคะหมุนติ้วๆอยู่ฉันก็จะวางก่อนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันทุกคน คืนนี้เจอกันเด้อถ้าใครอยากรู้ว่าหมากอันนี้เป็นหมากอะไรนะคะคืนนี้เจอกัน4 ทุ่มนะคะเดี๋ยวฉันจะมาผ่าให้ดูเออนี่ฉันมีเรื่องเล่าแล้วทีนี้นะคะนี่แหละนี่แหละนี่แหละนะคะ Hi Hi India Hi Hi I'm from Slovakia Hi Hi เบิ่งตึกบ้านช่องเขานะคะ ย่างมาข้างนอกทุกคนค่ะ เป็นเซ็งๆนะคะก็เลยออกมาข้างนอกมาสูดอากาศเย็นๆสักหน่อยนะคะ นู่นน่ะ Lidl อยู่ทางนู้นนะคะ โอ้นะคะ In Slovakia now evening นะคะ evening นะคะ It's late night นะ It's late night little bit นะคะ พ่อหนาวแล้วค่ะหนาวแล้วใส่เสื้อหนาวแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นลมหนาว ใส่เสื้อหนาวเบาๆนะคะ อยู่นี่ก็พากันใส่เสื้อหนาวอยู่ทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะ นี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ มาคอมเมนต์ทุกคนค่ะนะคะขอบพระคุณเด้อนะคะบ๊ายบายเด้อทุกคนค่ะนะคะ